ทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนหน่อยนะคะ
ไม่อะป้า ฉันไม่ได้ใจดีขนาดนั้น
ขอทานได้เงินเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย ฉันขอนะจ๊ะป้า
เฮ้ยหนู เอาเงินของป้ามานะ อันนี้มันเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลของลูกป้านะ ขอร้องเถอะคืนเงินป้ามาเดี๋ยวนี้นะ
นี่พวกคุณทำอะไรครับ คืนเงินให้ป้าเขาเดี๋ยวนี้นะครับ
แล้วนายมายุ่งอะไรด้วย
ก็คุณเอาเงินป้าขอทานไปอ่ะ คนดีๆที่ไหนเขาเอาเงินคนที่ลำบากกว่าตัวเองไปล่ะครับ
แต่ว่าป้าขอทานมาเนี่ย มันก็เงินคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ให้เงินป้าเขาคืนไปนะ ผมจะแจ้งตำรวจ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริง คิดว่าตัวเองทำตัวเป็นพระเอก แล้วจะมีคนมาชื่นชมหรือไง ฮะ
ไม่เป็นไรนะครับป้า
พ่อหนุ่มขอบใจพ่อหนุ่มมากนะที่มาช่วยป้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ
นี่ ลูกป้าเหรอครับ
ใช่จ้ะ เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด รักษาไม่ได้ แถมยังป่วยบ่อยอีกต่างหาก โชคดีนะ ที่ได้พ่อหนุ่มมาช่วยป้า ไม่งั้นไอ้สองคนน่ะ มันเอาเงินค่ารักษาพยาบาลของลูกป้าไปแน่ๆเลยอ่ะ
ป้าครับ ป้าไม่มีญาติเหรอครับ ทำไมป้าถึงได้มาขอทานแบบนี้
ไม่มีหรอกจ้ะ ป้าก็อยู่กันแค่สองคนแค่นี้แหละ ป้าก็ไม่อยากเป็นขอทานนักหรอก แต่ทำไงได้ล่ะชีวิตมันโหดร้ายอ่ะ
ป้าหมายความว่าไงครับ ที่บอกว่าชีวิตมันโหดร้ายอะ
เมื่อก่อนเนี้ยป้าเคยเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ปีหนึ่ง กินนอนอยู่ที่ร้าน ถึงจะได้ค่าเช่าถูก แต่ทำเลก็ไม่ดี ขายไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเขา จนเจ้าของร้านเขาไล่ป้าออกมา ป้าถึงได้มาเล่ร่อนแบบนี้แล้วจ้ะ
โอ้ป้า
ป้าขอบใจพ่อหนุ่มมากนะอย่างน้อยโลกนี้ก็ยังมีคนใจดีแบบพ่อหนุ่มอยู่
ป้าครับ พอดีว่ามือถือผมแบตหมดอะ ผมขอป้า10 บาทได้ไหมครับ ผมจะไปหยอดตู้โทรศัพท์อะ ผมไม่มีเงินสด
จ้ะ ได้จ้ะ
ป้าไม่เสียดายหรอครับ ที่ให้เงินผมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อหนุ่มเดือดร้อนจำเป็นต้องใช้พ่อหนุ่มอุตส่าห์ใจดีกับป้า ป้าก็อยากจะใจดีตอบแทนพ่อหนุ่มเหมือนกัน
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ
ฮัลโหลครับ พอดีว่าผมมีเรื่องให้คุณช่วยอ่ะ
ท่านประธานคะ นี่ค่ะ เงินสด100,000 บาท
ขอบคุณมากนะ
ว่าแต่ท่านประธานให้ดิฉันเตรียมเงินสดทำไมคะ ตั้ง100,000 บาท
เดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟังทีหลังนะ
เอา
ผมขอตัวก่อน
ทำบุญทำทานกับคนยากคนจนหน่อยจ้า ทำบุญทำทานกับคนยากคนจนหน่อยจ้า ทำบุญทำทาน
ป้าครับ
โห
เงินนี่ผมให้ป้านะครับ
พ่อหนุ่ม ทำไมเงินมันเยอะอย่างนี้ล่ะ
ป้าครับ ป้าเอาเงินนี่ไปอ่ะ ไปหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เก็บไว้ซื้อเสื้อผ้า ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาลลูกป้าเถอะนะครับ
พ่อหนุ่มให้ป้าจริงๆเหรอเนี่ย
จริงสิครับ ผมหวังว่าเงินจำนวนนี้ จะทำให้ชีวิตป้ากับลูกเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากนะ ทำไมคุณถึงให้เงินป้าเยอะขนาดนี้ล่ะ
ป้าครับ นี่ครับ นามบัตรผม ถ้าป้าได้ที่อยู่ใหม่แล้วอ่ะ ป้าสามารถไปหาผมตามที่อยู่ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ป้าขอขอบคุณจริงๆเลยค่ะ เบน ขอบคุณพี่เขาสิลูก
สาธุ สาธุ สาธุ
เบน เราจะได้ที่อยู่ใหม่แล้วนะลูก
หนังแล้วเนี่ย
พวกคุณสองคนที่มาสมัครเป็นเชฟที่ห้องอาหารของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนั่งรอสักครู่นะคะ พอดีว่าตอนนี้ห้องอาหารของเรากำลังยุ่งๆอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ มันจะยุ่งเลยนักหนาวะ ไหนบอกว่าไม่มีเชฟประจำสาขาไงแทนที่จะรีบรับสมัคร
นั่นน่ะสิแก
โอ้ย เฮ้ย นี่นาย
นี่พวกคุณสองคนมาทำอะไรที่นี่ครับ
พวกฉันสองคนต้องถามนายว่านายมาทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะ ว่านายตามมาหาเรื่องพวกฉันอะ
ใครเขาอยากจะหาเรื่องพวกคุณกันล่ะครับสำคัญตัวเองเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่ได้หาเรื่องอะแล้วตามพวกเรามาทำไม
อ้าวท่านประธานมาพอดีเลยค่ะพอดีว่าสองคนนี้มาสมัครตำแหน่งเชฟที่ห้องอาหารของเรานะคะ
ฮะ ท่านประธาน
ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณอาร์ตประธานบริษัทเจ้าของห้องอาหารที่นี่ค่ะ
สวยแล้วแก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านประธาน
พวกคุณสองคนมาสมัครเชฟที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นคุณเลขาครับให้พวกเธอสองคนเนี่ยกลับไปได้เลยครับเพราะว่าผมไม่รับ คุณสมบัติของเธอสองคนไม่ผ่านครับ
อ้าวทำไมล่ะคะท่านประธานท่านประธานยังไม่สัมภาษณ์ทั้งสองคนเลยนะคะ
นั่นสิคะ ท่านประธานไม่ลองให้โอกาสพวกเราดูก่อนเหรอคะ
สำหรับพวกคุณสองคนเนี่ย ไม่จำเป็นหรอกครับ พวกคุณสองคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าทำไมผมถึงไม่รับพวกคุณ ขนาดเงินขอทานน่ะ พวกคุณยังขโมยเลย แล้วแบบนี้ของในร้านผมจะเหลือหรอครับ
นี่พวกคุณสองคนขโมยเงินขอทานจริงๆเหรอคะ
คือว่า
เชิญพวกคุณสองคนออกจากร้านไปเลยค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างพวกคุณ
อะไรวะ ยังไม่ทันได้สมัครเลยก็ตกงานซะแล้วเพราะแกเลยยายบิวไปขโมยเงินขอทานเนี่ย
เอ้า นี่แกอย่ามาว่าฉันนะแต่ทำไมแกไม่ห้ามฉันล่ะฮะ
เอ้าแล้วฉันจะไปรู้เหรอ
เอ้ยแล้วจะไปไหน
เอ้าเขาไม่รับแล้วจะอยู่หาหอกอะไรหรอ
เอ้ย รอก่อนดิ โอ้ย
สวัสดีค่ะได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าคะ
เปล่าเปล่าจ้ะ ป้าไม่ได้จะมากินอาหารหรอกค่ะพอดีมีคนให้ ป้ามาหาที่นี่ค่ะ
นี่มันนามบัตรของท่านประธานนี่คะ
อ้าวป้า ป้ามาแล้วเหรอครับ
พ่อหนุ่ม ให้ป้ามาที่นี่มีอะไรเหรอคะ
อ๋อคือ ผมอุตส่าห์ช่วยป้าไป100,000เนี่ยผมเลยอยากจะให้ป้าตอบแทนอะไรผมหน่อยอะ
ได้ได้จ้ะพ่อหนุ่มจะให้ป้าทำอะไรว่ามาเลยค่ะ
ป้าช่วยทำอาหารให้ผมทานหน่อยสิครับ
ฮะ ทำอาหารเหรอ
ป้าทำอาหารเป็นใช่ไหมครับก็ป้าเคยเปิดร้านอาหารมาก่อนนี่ครับ
เออจ้ะจ้ะ ป้าทำอาหารได้จ้ะ
คุณเลขาครับ ถ้างั้น พาป้าแกไปห้องครัวหน่อยครับ
ได้ค่ะ ป้าเชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ เออ ป้าไม่รู้ว่าพ่อหนุ่มชอบกินอะไร ป้าก็เลยทำมาให้ตั้งหลายอย่าง แต่ป้าทำสุดฝีมือเลยนะ
ขอบคุณมากครับ ป้าครับ อาหารเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
ขอบใจมากนะคะ
อาหารอร่อยแบบเนี้ย ป้าสนใจมาเป็นเชฟที่ร้านอาหารผมไหมครับ
พ่อหนุ่มพูดจริงๆเหรอเนี่ย
จริงสิครับ ถ้าป้าสนใจนะครับ ผมจะให้ป้าเซ็นสัญญาเลย และที่สำคัญนะครับ ผมจะให้เงินเดือนป้าทุกเดือนครับ
จริงเหรอจ๊ะ พ่อหนุ่มจะให้ป้าทำงานที่นี่จริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ สรุปป้ารับงานไหมครับ
รับสิ ขอบคุณพ่อหนุ่มจริงๆเลย ที่ให้ชีวิตใหม่กับป้า
ฮัลโหล เธอกินข้าวยัง อ๋อ ครับสวัสดีครับ เออ เออเข็นรถ เฮ้ย
เอ้าอ่ะ มาต้องเวลาเลยนะ
ช่วยนะ
โอ้ย
ช่วย
เออ ขอบใจนะอาร์ต
ขอบใจครับขอบใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อ่ะ ป้าให้ป้าก็มีไม่เยอะ
เฮ้ย อ่ะไม่เอาเอาเลยเอาเลย เอา
เอา รับไว้เอาไปกินข้าวไม่งั้นป้าโกรธนะ
ไม่เอาไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธเดินรับไว้เอาไปกินข้าว นะเออเนี่ยไม่โกรธละ เออเอ็งจะไปไหนก็ไปเถอะ
ขอบครับ
ผมอะไรไหมครับ โอ้ย ทั้งวันขายพวงมาลัยไม่ได้สักพวงเลยร้อนก็ร้อนหิวก็หิวโอ้ยเซ็งว่ะโอ้ย
เฮ้ย เออ หิวหิวเพื่อนหิวแน่ๆเลยเออกินข้าว
อ้าวไอ้อาร์ต
ซื้อ
นี่แกจะซื้อพวงมาลัยเหรอ แกมีรถเหรอ
เอา10 พวง10 พวง
แกจะบ้าเหรอเงิน40 บาทซื้อได้แค่2 พวง
เอา10 พวงนะอ่ะ
แกจะเอาไปทำไมวะ
อ่ะ เอาไป กินข้าว
นี่มันช่วยซื้อพวงมาลัยเพื่อให้เราได้กินข้าวเหรอ
เอา นี่ไปเก็บขวดมาเหรอ ตัวมอมแมมเชียว แล้วไปเอาพวงมาลัยมาจากไหนล่ะเนี่ย
สาธุ สาธุ ขายดี
พอแล้วไหว้หลายครั้งแล้วเนี่ย
ขายดีขายดีนะขายดี
จ้าขอบใจนะ
เออสวย สวย
รู้แล้ว ชมทุกวันไม่เบื่อหรือไง เอ้า โอ้ย นี่ อาร์ต มาช่วยคนอื่นทุกวันแบบเนี้ยไม่เบื่อหรือไง ถ้าบนโลกเนี้ยมีคนจิตใจดีแบบนายเนี่ย ก็คงดีสินะ
เสร็จแล้วเสร็จ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวไปทำข้าวมาให้ อ่ะ เอาข้าวไปกินนะขอบใจที่มาช่วย
ขอบใจนะขอบใจ ขอบใจเดี๋ยว ช่วยใหม่ช่วยใหม่
จ้า ไว้วันหลังมาใหม่นะ
บาย ขายดี เออ เออ น่ากินน่ากินจังเลย ให้ ให้
ให้เหรอ
ฮะอะไร เอากินเลย เอากินเลย ค่อยๆกินเดี๋ยว เออ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะมานี่ แกจะทำอะไร
นอนไม่ทำไม่ได้ทำ
ฉันถามว่าแกจะทำอะไรผู้หญิงคนนี้
นอนเขาไม่ทำเขานอน
ไม่ทำอะไรอ่ะฉันเห็นว่าแกค่อมป้าแกอยู่ นิ่ง
ไม่ทำ
ไม่ได้ทำอะไรล่ะ
ป้าเขานอนป้าเขานอน
คุยกับคนบ้าจะรู้เรื่องไหมวะเนี่ยเฮ้ย นี่ ผมถามว่าคุณอ่ะทำไมไปทำร้ายผู้หญิงคนนั้น
ไม่ทำ เขานอนเขานอน
ก็ผมเห็นมากับตาว่าคุณทำร้ายคุณป้าคนนั้นน่ะ
ไม่จริงค่ะ ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนร้าย
สวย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 ไหมสวยสวย สวยมากเลยสวยมากเลย
อาร์ตมันไปไหนเนี่ยปกติเวลานี้มันจะมาแล้วนะเนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊ แย่แล้วแย่แล้ว
อะไรของแก
ไออาร์ตไออาร์ตไออาร์ตโดนจับ
ฮะ
ไออาร์ตวันนี้มันไปไหนของมันเนี่ย โอ๊ย
เจ๊เร็วๆสิ
ฉันก็เรียกสุดๆแล้วเนี่ยไป
เฮ้ยรีบไปไหนกัน
จะรีบไปโรงพักจ้ะป้าไออาร์ตมันโดนจับ
เฮ้ยโดนจับเรื่องอะไร
ฉันก็ไม่รู้อะไรจะรีบไปดูมันเนี่ย
เฮ้ยเอาป้าไปด้วย ไป
นี่พวกคุณเป็นใครอ่ะ คุณรู้จักผู้ต้องหาเหรอครับ
รู้จักสิรู้จักดีด้วย
งั้นคุณเป็นญาติของชายสติไม่ดีคนนี้เหรอครับ
พวกเราไม่ใช่ญาติอาร์ตค่ะแต่พวกเรารู้จักอาร์ตมานานนานพอที่จะมั่นใจว่าอาร์ตไม่ทำร้ายใครแน่นอน
คุณมั่นใจได้ไงครับคุณไม่ได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นซะหน่อย
แต่คุณก็ไม่เคยเห็นอาร์ตในแบบที่พวกเราเห็นเหมือนกันถ้าคุณได้เห็นคุณจะรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะทำร้ายใครได้
แล้วอะไรทำให้คุณมั่นใจจังเลยเนี่ยว่าชายสติไม่ดีอ่ะ จะไม่ทำร้ายผู้อื่นอ่ะ
ถึงเขาจะสติไม่ดีแต่เขาก็เป็นคนที่จิตใจดีมากไม่คิดทำร้ายคนอื่นตรงกันข้ามเขาชอบช่วยเหลือคนอื่น
แล้วคุณรู้ได้ไงครับว่าเขาจะไม่ทำร้ายผู้อื่นอ่ะ พวกคุณอ่านใจเขาออกเหรอ
พวกเรารู้ด้วยใจค่ะ ยังไงอ่ะพวกเราก็ไม่ปล่อยให้อาร์ตโดนจับทั้งที่เขาไม่ได้ทำความผิด
เสียใจด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะมั่นใจขนาดไหนอ่ะ ถ้าคุณไม่มีพยานหลักฐานอ่ะ สิ่งที่ผมเห็นอ่ะมันก็คือความจริง ในเมื่อคุณไม่ให้ความร่วมมือ ผมต้องคุมตัวคุณไปฝากขังไว้ก่อนนะครับ รอจนกว่าเจ้าทุกข์จะฟื้นแล้วให้ปากคำเพิ่มเติม ไป
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทำร้ายฉัน
ป้านอน
คุณป้า
ฉันเพิ่งรู้จากโรงพยาบาลว่าตำรวจพาฉันไปส่งที่โรงพยาบาล บอกว่ามีคนทำร้ายฉัน แต่ความจริงแล้วไม่มีใครทำร้ายฉันหรอกค่ะฉันเป็นลมไปเอง
<laughs> ป้านอนป้านอน เอากำไรไหมกำไร <laughs> เอากำไร <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย มือ <laughs> คนล้ม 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 คนล้มคนล้ม อย่าเพิ่งไปเลย คนล้มคนล้มครับ คนล้ม
อ้าวอย่างนั้นเหรอครับ
ภาพสุดท้ายที่ฉันก่อนจะหมดสติ ฉันเห็นเขาวิ่งเข้ามาช่วยฉัน
เห็นไหม ป้าบอกแล้ว คนอย่างอาร์ตเนี่ยไม่มีทางทำร้ายใครหรอก
ผมต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะครับ ฉันขอโทษนายด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณเอ้ยขอโทษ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 นะขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
โล่งใจไปทีนะอาร์ตนึกว่าจะโดนตำรวจจับไปซะแล้ว
ขอบคุณมากนะที่พยายามช่วยฉัน
คงเป็นเพราะแบบนี้สินะครับ พวกคุณถึงได้แห่กันมาเพื่อปกป้องเขาอ่ะ ทั้งที่พวกคุณก็ไม่ใช่ญาติเขา
ถึงอาร์ตเขาจะสติไม่ดี แต่ถ้าคุณตำรวจได้รู้จักเขาแบบที่พวกเรารู้จัก คุณตำรวจก็จะรักเขาเหมือนที่พวกเรารักนี่แหละค่ะ
เห็นไหมคุณตำรวจ คนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอย่างเจ้าอาร์ตเนี่ยไม่มีทางทำร้ายใครได้หรอก โถอาร์ตเป็นห่วงกันแทบแย่
ป่ะอาร์ตงั้นกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยววันเนี้ย ฉันทำข้าวผัดให้กิน
ข้าวผัด <laughs> กินข้าวผัดข้าวผัดโอ้หิวหิว ถอด โอ้ ฮะ
เดี๋ยวไขให้
นี่ เออ เออ ขอ
ไม่ได้
เปลี่ยนแลกกันแลกกัน อ่ะมา โอ้ใจดำ
เอวอาร์ตมาเข็นป้า
บายไปละไปละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดีใจอะ